ที่นี่ มีเรื่องเล่า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ที่นี่มีเรื่องเล่า วันนี้ขอเสนอ ทำนายฝัน ฝันเห็นจิ้งจก ทำนายฝัน ฝันเห็นจิ้งจก คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องงาน หากกำลังต้องการอยากที่จะเปลี่ยนงาน หรือย้ายงาน จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้ แต่คนที่ทำงานประจำอาจจะต้องระวังเรื่องคนที่มาคัดลอกความคิดของคุณ แล้วนำไปเสนอเจ้านายแทน ดังนั้นในช่วงระยะนี้จะทำงานกับใครก็ต้องให้ระวังตัวไว้ อย่าไว้ใจใครให้มากนัก คุณอาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงโชค ซึ่งเคล็ดลับในการเสี่ยงโชคคือ ทิศเหนือจะเป็นทิศมงคลในการเสี่ยงโชค แต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว และระวังเรื่องทุกข์ใจจากคนที่มีอายุน้อยกว่า เลขนำโชคได้แก่ ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม สาม หก สาม แปด เก้า หก หก สาม ฝันเห็นจิ้งจกร้องทัก หรือจิ้งจกตกใส่ขณะเดินผ่าน สื่อถึงลางที่ดีที่คุณไม่ทันตั้งตัว แต่เป็นสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆที่ผ่านเข้ามา พอให้คุณได้พบกับสีสันของช่วงชีวิตนี้ คุณจะมีโชคกับการงานและการเสี่ยงโชค เลขนำโชคคือ เจ็ด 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด และ เจ็ด หก หนึ่ง ฝันเห็นจิ้งจกกระโดดใส่ อาจมีโอกาสได้รับโชคลาภจากคนรัก แต่ต้องระวังเรื่องรายจ่ายที่ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะคนรอบข้างหรือบริวาร การงานอาจมีปัญหาคนที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ โดยเฉพาะคนที่มีอายุน้อย ช่วงนี้ไม่ควรลงทุนหรือเล่นหุ้น เลขนำโชค หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สาม เก้า เก้า สี่ สี่ สาม ฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ